สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เราได้มาเริ่มกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากจากเอ่อคัมภีร์วิถีเซียนตอนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า แล้วก็มีข้อมูลสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์สงคราม พลังพิเศษต่างๆ แล้วก็ชะตากรรมของผู้บำเพ็ญเพียรด้วย เราจะมาลองดูกันนะครับว่าแก่นหลักๆของเรื่องในช่วงนี้มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ เราจะพยายามมองให้ลึกกว่าแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จะดูว่าความสัมพันธ์ของตัวละครหรือการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อยๆ เนี่ย มันสะท้อนภาพรวมยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องสงครามที่กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อย
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มตรงจุดเปลี่ยนสำคัญเลยดีกว่า คือหลังจากที่หานลี่กับหนานกงหวันเขาจัดการเรื่องกระบี่มารโลหิตไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ๆ อืม ของอันตรายที่หานลี่ดันเก็บไว้เองซะด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ช่วยแก้เรื่องอาคมในใจของหนานกงหวันด้วย สุดท้ายเขาก็เอ่อตัดสินใจแยกทางกันไปก่อนชั่วคราว
ค่ะ ซึ่งตอนแยกทางหนานกงหวันก็ดูมีความผูกพันที่ซับซ้อนกับศิษย์พี่หญิงของเธอนะคะ ถึงขนาดต้องฝากข้อความผ่านคัมภีร์ด้วยจิตสัมผัสเลย
นั่นสิครับ มันดูมีอะไรมากกว่าแค่ศิษย์พี่ศิษย์น้องธรรมดา
อืม อาจจะมีความเกรงใจหรือมีประเด็นการเมืองภายในสำนักเข้ามาเกี่ยวด้วยก็ได้ค่ะ การที่เธอไม่ยอมเอากระจกผนึกลำแสงไปด้วย เพราะกลัวคนจำได้เนี่ย มันก็บอกเราว่าเธอระวังตัวมากแล้วก็เข้าใจสถานการณ์ดี ไม่ใช่แค่เรื่องสู้รบ แต่เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสำนักด้วย
ครับ แล้วเหตุผลที่แยกทางกันก็ฟังขึ้นนะครับ คือหนานกงหวันมาจากสำนักกลืนจันทร์ ซึ่งอยู่ในเก้าแคว้นพันธมิตรโดยตรงเลย การไปไหนมาไหนในตอนนี้อาจจะไม่ปลอดภัยนัก ส่วนหานลี่เองก็เออมีเหตุผลที่ต้องรีบไปเมืองถนนผ้าให้ได้
เพราะเป็นห่วงอนุกับศิษย์พี่หลี่ใช่ไหมคะ ที่ยังติดอยู่ที่นั่น
ใช่ครับ ท่ามกลางข่าวสงครามที่แบบว่ารุนแรงขึ้นทุกวันเลย เขาก็เป็นห่วงมู่พีหลิงกับศิษย์พี่หลี่ที่ยังอยู่เมืองนั้น
การที่หนานกงหวันมอบของป้องกันตัวให้หานลี่ก่อนไป ทั้งผ้าไหมป้องกันอัตโนมัติ ทั้งหยกปัดเป่าเพลิงเนี่ย มันก็แสดงถึงความห่วงใยที่ลึกซึ้งนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นการยอมรับในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไปอีกขั้นเลย แม้จะยังไม่มีอะไรชัดเจนก็เถอะ
อืม เป็นความผูกพันที่น่าสนใจทีเดียวครับ แต่พอแยกกันปุ๊บ หานลี่ก็เจอข่าวร้ายเลยระหว่างทาง
ข่าวเรื่องสงครามเหรอคะ
ครับ ได้ยินว่ากองทัพพันธมิตรเก้าแคว้นเนี่ย แพ้ศึกใหญ่ให้นักรบอาคมมูหลานแบบย่อยยับเลย ติดติดกันหลายครั้งจนต้องถอยร่นมารวมกันหลังเขตอาคมใหญ่แล้ว
โห แพ้หนักขนาดนั้นเลยเหรอคะ ปกติพันธมิตรเก้าแคว้นก็ถือว่าแข็งแกร่งมากนะ
ใช่ค่ะ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้มันน่าตกใจมาก แล้วจุดสำคัญเลยคือฝ่ายมู่หลานเขามีอาวุธใหม่ เป็นอสูรยักษ์ย้ายแปลงพันธุ์
อสูรยักษ์ย้ายแปลงพันธุ์
ค่ะ มันมีพลังทำลายล้างสูงมาก พอที่จะพังเขตอาคมใหญ่ของฝ่ายพันธมิตรได้เลย นี่มันเหมือนไพ่ตายใบใหม่ที่พลิกสถานการณ์ได้เลยค่ะทำให้ฝ่ายเก้าแคว้นเสียขวัญไปเยอะเลย
โห ฟังดูน่ากลัวมากครับ แล้วพอหานลี่ไปถึงเมืองถนนพาจริง ๆ บรรยากาศก็คง
ตึงเครียดสุดๆเลยครับ มีการเสริมกำลังป้องกัน มีการวางเขตอาคมเทพนาประจัดแสงอันใหม่หมดเลย บรรยากาศในเมืองคงจะเงียบๆ แต่แฝงไปด้วยความกังวล ใช่ครับ เหมือนเป็นเมืองที่อยู่ติดแนวหน้าสงครามเลย แล้วก็มีการพูดถึงการประชุมของสมาพันธ์ด้วย แสดงว่าเรื่องมันใหญ่จริง
ค่ะ มันใหญ่ถึงขนาดที่ว่าขั้วอำนาจต่างๆ ที่ปกติอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ ก็ต้องหันหน้ามาร่วมมือกันเพื่อรับมือภัยคุกคามครั้งนี้
ๆ และพอหันลี่ไปถึงที่พัก ก็มีเรื่องให้ประหลาดใจอีก
เรื่องอะไรคะ
มู่เพ่ยหลิงอนุของเขา พลังก้าวหน้าไปเร็วมาก ถึงระดับสร้างปราณขั้นปลายแล้ว
หา จริงเหรอคะ เร็วมากเลยนะ
ใช่ครับ เพราะยาเม็ดกลอนที่หันลี่เคยให้ไว้ แต่ก็ดันมีปัญหาใหม่เข้ามาทันทีเหมือนกัน
ปัญหาอะไรอีกคะเนี่ย
มีชายหนุ่มคนหนึ่งครับ มาจากสำนักใหญ่ ชื่อสำนักสถานมาว มาวอแวมู่เพ่ยหลิง ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นอนุของหาลี่
อ้าว กล้ามากเลยนะคะ มายุ่งกับคนของฮาร์ลี่เนี่ยนะ
นั่นน่ะสิครับ ชื่อไปซู มาจากสำนักสถาน ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สำนักใหญ่เลย แม้แต่ศิษย์พี่หลี่ซึ่งเป็นถึงระดับก่อกำเนิดแล้วนะ ยังไม่กล้าจะจัดการเต็มที่เลย
เพราะเกรงใจสำนักสถานเหรอคะ
ใช่ครับ เกรงใจอาวุโสของสำนักสถาน แสดงว่าชื่อเสียงบารมีของสำนักใหญ่นี่ มันมีผลจริง ๆ ในโลกของผู้บำเพ็ญเพียร
อืม อันนี้เป็นตัวอย่างชัดเลยค่ะเรื่องพลวัตอำนาจ บางทีเก่งคนเดียวก็สู้เส้นสาย อิทธิพลของสำนักใหญ่ไม่ได้ การหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับสำนักใหญ่เลยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แม้จะดูไม่ค่อยยุติธรรมกับมู่ไพ่หลิงเท่าไหร่
สุดท้ายหานลี่ก็ต้องออกโรงเองครับ แต่เขาก็ฉลาดนะ ใช้แค่แรงกดดันทางพลังยุทธเฉยๆ ยังไม่ได้ลงมืออะไรเลย ก็เกือบทำให้เจ้าไปซูนั้นคุกเข่าแล้ว
โห ขนาดนั้นเลย
แต่แล้วจู่ๆอาวุโสหลู่อาจารย์ของไปซูก็โผล่ออกมาครับ แล้วก็เฉลยว่าเอ่อจริง ๆ แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนให้หาลี่เผยตัวออกมาเท่านั้นเอง
ฮะ เป็นแผนเหรอคะ
ใช่ครับ อาวุโสหลู่บอกว่าต้องการพบหาลี่เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ก็เลยถือโอกาสนี้ซะเลย แล้วก็มอบคัมภีร์นัดหมายให้
อืม ซับซ้อนจังค่ะ ทำไมต้องทำลับๆล่อๆขนาดนั้นด้วยนะ แสดงว่าหาลี่นี่ต้องเป็นคนที่สำนักสถานให้ความสนใจมากแน่ๆ ไม่ว่าจะในทางดีหรือทางร้ายก็ตาม
ครับ หลังจากนั้นฮาร์ลี่ก็ไปเข้าร่วมการประชุมสมาพันธ์ตามที่ศิษย์พี่หลี่เคยบอกไว้ ที่ตำหนักกลางเมือง ที่นั่นก็ได้เจอคนระดับก่อกำเนิดเยอะเลย ทั้งศิษย์พี่หลี่ เด็กชายมังกรเพลิง และก็มีเอ่อบรรพชนจิ้งจอกหลิง จากหุบเขาใบเฟิงเหลือง
ฮะ สำนักเก่าของฮันลี่นี่คะ
ใช่ครับ แล้วก็มีผู้นำคนอื่นๆอีก อย่างอูเผิงจากพรรคใบเบี้ย แล้วก็ฮูหยินชีจากสำนักแปลงจิต
การรวมตัวกันของผู้บำเพ็ญเพียรระดับนี้ได้ แสดงว่าสถานการณ์สงครามมันต้องร้ายแรงมากๆจริง ๆ ค่ะ แล้วการที่ฮันลี่ได้รับเชิญ ทั้งที่พลังอาจจะยังไม่เท่าคนอื่น ก็แสดงว่าชื่อเสียงในฐานะอัจฉริยะของเขามันดังไปถึงไหนต่อไหนแล้ว
ครับ แล้วเนื้อหาในที่ประชุมก็น่ากังวลอย่างที่คาดไว้เลย คือไม่ใช่แค่แพ้สงครามธรรมดา แต่เสียยอดฝีมือระดับก่อกำเนิดไปแล้วถึงสองคน
สองคนเลยเหรอคะ ในการดวลตัวต่อตัวนี่นะ
ใช่ครับ ในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับนักรบอาคมมู่หลาน ซึ่งปกติแล้วการจะฆ่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดเนี่ย มันยากมากๆเลยนะ
ค่ะ ยากมาก เพราะต่อให้ร่างถูกทำลาย ก็ยังมีทารกวิญญาณหนีไปได้ หรือว่า
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นเลยครับ คือนักรบอาคมมู่หลานแค่สองคน ที่อยู่แค่ระดับก่อกำเนิดขั้นต้นเนี่ยนะ กลับเอาชนะ แล้วก็สังหารผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดได้สำเร็จ
แล้วทารกวิญญาณล่ะคะ
นี่แหละครับที่น่ากลัวที่สุด คือพวกนั้นมีสมบัติอลาดที่สามารถจับกลุ่มทารกวิญญาณได้
ฮะ จับทารกวิญญาณได้เหรอคะ เป็นไปได้ยังไง
นั่นนะสิครับ มันเหมือนกับว่าทางรอดสุดท้ายของผู้บำเพ็ญเพียรระดับนี้มันไม่มีแล้วอะครับ โดนจับไปเลย
โห นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะ พลิกความเข้าใจเดิมๆหมดเลย สร้างความหวาดกลัวให้ผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นแน่ๆ
ยังครับ ยังมีเรื่องน่าขนลุกกว่านั้นอีก
มีอีกเหรอคะ
มีคนเห็นว่านักรบอาคมสองคนนั้น ดูดกลืนวิญญาณคนตายในสนามรบเป็นอาหารด้วยครับ
ดูดวิญญาณ
ใช่ครับ แล้วไม่เลือกฝ่ายด้วยนะ ดูดทั้งวิญญาณฝ่ายตัวเอง ทั้งวิญญาณศัตรูเลย
บ้าไปแล้ว นี่มันไม่ใช่แค่นักรบอาคมธรรมดาแล้วมั้งคะ อาจจะเป็นอสูรแปลงกาย หรือผู้บำเพ็ญเพียรมาร หรือว่ามู่หลานไปร่วมมือกับพวกอำนาจมืดที่ไหนมาหรือเปล่า
เรื่องโหดร้ายแบบนี้อย่างเปิดเผย ไม่กลัวใครรู้เลยเนี่ย มันอาจจะหมายความว่าสงครามครั้งนี้เป้าหมายของพวกมัน อาจจะไม่ใช่แค่การยึดครองดินแดนแบบเดิมๆแล้ว
แต่จะเป็นอะไรล่ะคะ
อาจจะเป็นการทำลายล้างกองกำลังหลักของฝ่ายพันธมิตรให้สิ้นซากไปเลยในคราวเดียว เป็นสงครามแบบตัดสินผลแพ้ชนะเร็ว
โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็น่ากลัวมากเลยนะคะ แสดงว่าเขาไม่สนอะไรแล้ว พร้อมจะเปิดศึกเต็มรูปแบบ
ๆ ครับ ซึ่งผลสรุปของการประชุมก็ออกมาในแนวทางนั้นเลย คือทุกคนเห็นตรงกันว่าต้องระดมพลครั้งใหญ่ ต้องจัดทัพที่สองส่งไปช่วย และที่สำคัญที่สุดคือ อาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากสามมหาผู้บำเพ็ญเพียรแล้ว
สามมหาผู้บำเพ็ญเพียร ระดับสูงสุดของเทียนหนานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อมารับมือกับเทพเซียน หรือนักรบอาคมระดับก่อกำเนิดขั้นปลายของฝ่ายมู่หลานโดยเฉพาะเลย
แสดงว่าสถานการณ์มันเลวร้ายถึงขีดสุดแล้วจริง ๆ นะคะ ถึงขั้นต้องพึ่งพายอดฝีมือระดับตำนานขนาดนั้น
เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ พอประชุมเสร็จปุ๊บ บรรพชนจิ้งจอกหลิง จากหุบเขาใบเฟืองเหลือง ก็ส่งข้อความลับมานัดเจอหานลี่ส่วนตัวอีก
อืม การนัดครั้งนี้ต้องมีวาระซ่อนเร้นแน่ ๆ เลยค่ะ อย่างที่รู้กันว่าบรรพชนจิ้นจอกหลิงเนี่ย อายุไขใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ เหลืออีกไม่น่าเกิน ยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะ แล้วหุบเขาใบเฟิงเหลืองเองก็เป็นสำนักใหญ่ การหาผู้สืบทอดตำแหน่งอาวุโสระดับก่อกำเนิดคนใหม่ให้ได้ เป็นเรื่องสำคัญต่อความอยู่รอดของสำนักมาก
เดาไม่ผิดเลยครับ พอเจอกันที่โรงน้ำชา บรรพชนจิ้งจอกหลิงก็เข้าเรื่องเลย เสนอตำแหน่งอาวุโสสูงสุดของหุบเขาให้หานลี่
เสนอให้หานลี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ อ้างเรื่องบุญคุณความหลัง แล้วก็บอกว่าถ้ายอมรับตำแหน่งจะยกทรัพย์สมบัติส่วนตัวทั้งหมดให้เลยหลังจากที่ตัวเองตายไปแล้ว เผื่อให้หานลี่กลับมาดูแลสำนัก
โห ข้อเสนอใหญ่มากเลยนะคะ แต่ดูจากนิสัยหานลี่แล้วไม่น่าจะรับนะ
ถูกต้องครับ หานลี่ปฏิเสธไป
อืม ก็พอเข้าใจได้ค่ะสำหรับหานลี่แล้ว อิสรภาพในการฝึกฝน การไม่ต้องมีภาระผูกพันกับสำนัก มันน่าจะมีค่ามากกว่าตำแหน่งหรือสมบัติพวกนั้น อีกอย่างการกลับไปก็อาจจะสร้างปัญหาความขัดแย้งกับพรรคเมฆคล้อยหรือสำนักอื่น ๆ ได้ด้วย
ใช่ครับ เขาดูให้ความสำคัญกับเส้นทางของตัวเองมากๆ แต่บรรพชนจิ้งจอกหลิงก็ไม่ยอมง่ายๆครับ ยื่นข้อเสนอที่สองมาแทน
อืม มีข้อเสนอที่สองด้วย
ครับ คือไม่ต้องรับตำแหน่งก็ได้ แต่ขอให้หานลี่สัญญาว่า จะช่วยเหลือหุบเขาใบฟางเหลืองสามครั้งในอนาคต ถ้าเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นจริง ๆ แล้วก็อยู่ในขอบเขตที่หานลี่พอจะช่วยได้ แลกกับสมบัติล้ำค่า สาม ชิ้น
สมบัติ สาม ชิ้น มีอะไรบ้างคะ
มีโล่ลำแสงสีน้ำที่ป้องกันการโจมตีธาตุไฟได้ดีเยี่ยม มีขวดหยกแดงที่ข้างในเป็นแก่นแท้ของอสูรอินทรีปีกเหล็กระดับเกต
อือหือ ของดีทั้งนั้นเลย
และชิ้นสุดท้ายนี้เด็ดสุดครับ คือยันหยกสีดำโบราณ
ยันหยกดำโบราณ ฟังดูไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ บรรพชนจิ้งจอกหลิงยอมรับเองเลยว่า ตัวเองยังใช้พลังของมันได้แค่ผิวเผินมากๆ
แต่แค่นั้นก็ทำอะไรได้บ้างคะ
แค่นั้นก็สร้างหัตถ์แปลงปีศาจทมิฬที่ใช้จับกุมหรือทำให้สมบัติวิเศษของคนอื่นใช้การได้ชั่วคราว แล้วก็สร้างเพลิงมารสีดำที่มีพลังทำลายล้างสูงมากได้แล้วครับ
โห ขนาดใช้ได้แค่ผิวเผินยังขนาดนี้ แสดงว่าพลังที่แท้จริงของยันชิ้นนี้ต้องมหาศาลแน่ ๆ แล้วก็ต้องมีความลับอย่างอื่นซ่อนอยู่อีกแน่ ๆ การที่บรรพชนจิ้งจอกหลิงยอมมอบของระดับนี้ให้ แสดงว่าเขาเดิมพันกับอนาคตของหานลี่สูงมากเลยนะคะ แล้วก็คงจะห่วงอนาคตของสำนักมาก ๆ ด้วย
ครับ ซึ่งข้อเสนอที่สองนี้หาลี่ตกลงรับครับ
รับเหรอคะ
ครับ รับสมบัติทั้ง สาม ชิ้นมา แล้วก็มอบจานอาคม สาม แผ่นให้บรรพชนจิ้งจอกลิงไว้ เป็นหลักประกันสัญญาว่าจะทำตามข้อตกลง
อืม เป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ปฏิเสธตำแหน่ง แต่ยอมรับภาระผูกพันในอนาคต เพื่อแลกกับของที่จะช่วยเพิ่มพลังให้ตัวเองได้
มันก็สะท้อนตัวตนของหานลี่ชัดเจนนะครับ คือเขาไม่ได้ใจดำหรือไม่คิดจะช่วยสำนักเก่าเลย แต่ต้องอยู่บนเงื่อนไขของตัวเอง และพอข้อเสนอมันสอดคล้องกับเป้าหมายหลักของเขา คือการเพิ่มความแข็งแกร่งเพื่อเอาตัวรอด เขาก็พร้อมจะรับข้อตกลงนั้น
ค่ะ เป็นการตัดสินใจที่มองไปข้างหน้า คำนึงถึงผลประโยชน์ระยะยาวของตัวเองเป็นหลัก ซึ่งก็จำเป็นมากในโลกที่อันตรายแบบนั้น
ครับ การเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ทำให้เราเห็นภาพอะไรหลาย ๆ อย่างชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ ทั้งสถานการณ์สงครามที่มันเอ่อเปลี่ยนไปแบบน่ากลัวจริง
ใช่ค่ะ การเมืองภายในสำนักต่างๆ ที่ซับซ้อน
ๆ และการตัดสินใจส่วนตัวของหานลี่ที่ต้องชั่งน้ำหนักตลอดเวลา ระหว่างอิสรภาพ ความสัมพันธ์ส่วนตัว แล้วก็ความอยู่รอดของตัวเอง
ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้เราคิดตามต่อเลยนะคะว่าไอ้ศัตรูรูปแบบใหม่ที่จับทารกวิญญาณได้ แถมยังดูดวิญญาณเป็นอาหารเนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามครั้งนี้ไปขนาดไหน
แล้วยุทธศาสตร์การโจมตีแบบสายฟ้าแลบทำลายล้างให้สิ้นซากที่หาลี่คาดการไว้น่ะ มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
และที่สำคัญ ยันหยกดำโบราณที่หาลี่เพิ่งได้มาเนี่ย มันจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือวิกฤตครั้งนี้ได้ไหมคะ
โหชะตากรรมของทุกตัวละครตอนนี้ดูแขวนอยู่บนเส้นด้ายจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ น่าติดตามมาก ๆ ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางไหน จากข้อมูลที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ค่ะ